สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะมาแนะนำนะคะรถ Mitsubishi นะคะ Triton แคป นะคะ สองจุดสี่ พัทนะคะตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าภายนอกและภายในรถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะลูกค้า นะคะด้านหน้านะคะจะเป็นสเกิร์ตนะคะแล้วมีไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะเป็นรถเดิมๆสีเดิมจากโรงงานนะคะแล้วแม็กนะคะก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวนะคะมีไฟเลี้ยวนะคะมีบันไดขึ้นนะคะแล้วมือจับเป็นโครเมียมนะคะคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะยกสูงนะคะลูกค้ายกสูง นะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่ชอบในแบรนด์ของมิตซูนะคะ Mitsubishi นะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้ลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ลูกค้านะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆนะคะเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ความแข็งแรงความทนทานนะคะเราต้องยกให้ Mitsubishi นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะคะว่าภายในจะสวยขนาดไหนนะคะลูกค้า นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะสีดำคอนโซลเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาอ่อนๆนะคะที่พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยนะคะ อ่า ฟังก์ชันนะคะ ด้านหน้านะคะคอนโซลนะคะกว้าง นะคะหรูหรานะคะอันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะปุ่ม push start นะคะลูกค้านะคะมีจอ นะคะวิทยุ นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะลูกค้ามีที่วางแก้วให้ลูกค้านะคะที่วางแก้วนะคะ ด้านบน นะคะสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้า อ่า ท่านใดที่ชื่นชอบในรถแคปยกสูงนะคะบอกเลยนะคะว่าลูกค้าไม่ผิดหวัง นะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเบาะนั่งด้านในกว้างขวางนะคะสามารถยืดขานั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถกระบะแคปยกสูงนะคะ ชอบในแบรนด์ของ Mitsubishi นะคะ บอกเลยว่าลูกค้ารีบมาจับมาจองกันนะจ๊ะ นะคะรถของเรานะคะรับประกันในความสวยนะ เรามีนะคะประกันเครื่องเกียร์ นะคะ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่าหกเดือนนะคะให้กับลูกค้านะคะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกนะคะ W-Smart ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหนึ่งปีนะคะเราขัดสี นะคะเราดูแลลูกค้าตั้งแต่วันที่ลูกค้าเข้ามาจัดไฟแนนซ์นะคะ จนนะคะลูกค้ารับรถออกไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบในสเปคของรถยกสูงและเป็นแบรนด์นี้นะคะนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะแคป สองจุดสี่ พัทนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะตัวนี้เป็นสีขาวนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้รายละเอียดนะคะอยากทราบรายละเอียดนะคะลูกค้าติดต่อนะได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะหรือ แอด ไอ ดี มาได้เลยนะคะนะยินดีให้คำแนะนำนะคะเงื่อนไขในการออกรถการใช้เงินดาวน์ต่างๆนะคะสอบถามรายละเอียดกับตัวรถนะคะและโปรโมชั่นของร้านมากมายนะคะได้เลยนะคะ ฝากติดตามอีกครั้งนะคะฝากกดติดตาม YouTube นะคะกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะแล้วติดต่อนะที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะวันนี้นะมาแนะนำรถคันนี้สวยๆนะคะอีกหนึ่งคลิปนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าช่วงเย็นนะจะแนะนำรถคันไหนนะคะลูกค้าวันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ